แล้วในที่สุดเกมมันก็อัปเดตสักที น่าจะเป็นเรื่องของ Black Clover ปะตู้นี้เห็นเขาบอกว่าตัวนี้คือ Yuno แล้วก็มันมีระบบใหม่ก็คือระบบ ticket ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาแจกโค้ดอีกทีนึงแล้วกัน คุณสามารถเอา ticket ไอ้เฮลเพชรสามารถแลกเป็น ticket ได้นะครับตรงนี้แลกได้สูงสุดอยู่ที่ 300 มั้ง แนะนำให้แลกนะ แล้วก็เพิ่มระบบใหม่คือระบบ การันตีตัว Secret ซึ่งมันใช้ 2,000 วิธีการหา ticket มีทั้งหมดหลายแบบนะครับ มีจากการใช้เพชรแลก แล้วก็ quest ประจำวันอะไรพวกนี้ก็ได้ แล้วก็ลงพวกด่านพวกนี้ก็ได้ครับ เห็นไหม Challenge Story ก็ได้นะ แล้วก็มีระบบใหม่เข้ามาก็คือทางด้านของระบบประตู นี่ ประตูจะ drop จาก Secret แล้วก็ Raid อันนี้มีประตู 2 แบบนะ เป็นประตูพระอาทิตย์กับประตูพระจันทร์ เห็นเขาบอกว่ามันเป็นปานตะวันกับปานจันทรา โอเค ส่วนโค้ดก็มีโค้ดอยู่ 2 ตัวนะครับ โค้ดที่ 1 ก็ตามนี้เลย Candy เอ้ย โค้ดตัวนี้ โอเค ต่อไปก็โค้ดตัวที่ 2 ก็ประมาณนี้เลย Fortunate Ticket Fortune Ticket ตัวนี้ พอคุณใส่โค้ดเสร็จแล้วก็ผมแนะนำให้ไปสุ่มเลยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเล่นใหม่นะ เวลประมาณ 20 หรือเท่าไหร่นี่แหละ 15 มันจะใส่โค้ดได้ ตู้นี้มันจะไม่มีเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามันมีแค่นี้แหละ มันจะไม่เปลี่ยนเป็นตัวอื่น เพราะว่าเหมือนตู้นี้มันจะทำมาอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งอัปเดตนี้มีทั้งหมด 7 ตัวนับตรงนี้ก็ด้วย 5 แล้วก็ประตูอีก 2 ประมาณนี้ ส่วนตัวความเก่งมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมไปรีวิวอีกทีนึงนะครับ เจอกันในคลิป <coughs> โอเค มา ค่าวางเริ่มต้นอยู่ที่ 1,000 ทองนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเวล 28 นะ พอดีว่าผมเอาไปเล่นมานิดหน่อย วางเริ่มต้นมันทำการตี full AOE เลยนะ แล้วก็ตีเร็วมาก เดี๋ยวเปิดเอฟเฟกต์ให้ดู นี่ การโจมตีจะเป็นการโจมตีหลายฮิต แล้วก็ทำสถานะ ทำให้ monster รับ damage หนักขึ้นประมาณ 10% หรือเท่าไหร่นี่แหละ แล้วดูการโจมตีของมันดิ 2.8 วิ ตี 300สำหรับเวลแค่นี้ก็ถือว่าน่าจะแรงอยู่ ตีไฮบริดอีกด้วย นี่ยังไม่ EVO นะ โอเค เอาขั้นที่ 3 skill เปลี่ยน Dimension Slash น่าจะเป็นการโจมตีเป็นเส้นตรง อ๋อ Circle เป็นการโจมตีเป็นการปล่อยคลื่นพลังไป เหมือนจะเป็นแค่ฮิตเดียวนะ ใช่ใช่ฮิตเดียว ขั้นที่ 5 เป็น Dimension Bomb ใหญ่ขึ้นวงอยู่ที่เท่าไหร่ 23 วงใหญ่อยู่นะสำหรับเริ่มต้น เอาขั้นที่ 6 Dimension Line เป็นการโจมตีเป็นแบบเส้นตรง กี่ฮิตเอ่ย ตีกี่วิเนี่ย ตี 7 วิ 7.6 วิ ตีแค่ฮิตเดียว ไม่ได้แย่ อัพขั้นที่ 9 จะเป็น Dimension Lift นะครับ เป็นไง เป็นการโจมตีทรงกลวย ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยแหละ damage ก็ 4,400 แรงอยู่นะ เป็นการปาดขึ้นดาบไปด้านหน้า กี่ฮิตเอ่ย 1 ฮิต โอเค มีทั้งหมด 12 ขั้นนะครับ ตันจะอยู่ที่ประมาณนี้ ตี 6 วิ 6.1 วิ ผมค่อนข้างที่จะแนะนำสำหรับมือใหม่เลยนะสำหรับคนที่ไม่รู้จะเล่นตัวอะไรแล้วแบบไม่มีตัวตีแอร์แนะนำเลยแนะนำเลย แต่ผมยังไม่ EVO นะ แต่ถ้า EVO มันน่าจะเก่งกว่านี้แหละ ส่วนมันวางได้กี่ตัวก็ 1 2 3 4 วางได้ 4 ตัว ดูพวกมันปาดเดเอาเป็นว่าผมคิดว่ามันน่าจะลง story ค่อนข้างที่จะดีเลย วงมันดูไม่ใหญ่ก็จริงแต่มันเป็น Full AOE อย่างนี้ตั้งแต่เริ่มต้นก็ถือว่าดีนะ แล้วก็ตีเร็วด้วย หา buff ตีเร็วๆให้มันน่าจะเหมาะมากเลย เป็นตัวสถานะตัวใหม่ของเกม